สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News เลขาเพื่อไทย เชื่อ เพื่อไทยได้เก้าอี้เพิ่ม แลนด์สไลด์ทำได้ ภาคใต้อาจมีเซอร์ไพรส์ นายประเสริฐ จันทรรวงทอง สสนครราชสีมา และเลขาธิการพรรคเพื่อไทย ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ ประกาศยึดเก้าอี้สสพื้นที่ภาคอีสานทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสอง เก้าอี้ พร้อมบุกพื้นที่จังหวัดขอนแก่น ซึ่งถือเป็นเมืองหลวงของภาคอีสาน ในฐานะที่พรรคเพื่อไทย เป็นพรรคที่มีสสอีสานมากที่สุด เตรียมพร้อมรับศึกเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นต่อไปจากนี้หรือไม่ โดยบอกว่า พื้นที่ภาคอีสานเป็นพื้นที่ที่ความนิยมพรรคเพื่อไทย อยู่ในระดับสูง เรื่องนี้เราไม่ได้หนักใจอะไร เดิมทีเราก็มีสสอยู่แล้วส่วนหนึ่ง เราก็คาดหวังว่าเราจะได้สสเพิ่มขึ้นในภาคอีสานอย่างแน่นอน เพราะจากกระแสตอบรับของพี่น้องประชาชน วันนี้ประชาชนคาดหวังกับพรรคเพื่อไทย อยากให้พรรคเพื่อไทยกลับมาบริหารประเทศ ซึ่งจากความนิยมทั้งของพรรคและของตัวผู้สมัครสสของพรรค เรามีความมั่นใจว่าจะไม่มีใครสามารถยึดพื้นที่อีสานไปได้มากกว่าพรรคเพื่อไทย ประกอบกับรัฐบาลเองไม่สามารถแก้ปัญหาทั้งเรื่องเศรษฐกิจและความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนได้ โดยเฉพาะพี่น้องภาคอีสานกล่าวได้ว่า ตลอดเวลาที่ผ่านมา คนอีสานจนลง ข้าวมันสำปะหลังและข้าวโพดไม่มีราคา เราไม่มีความหวังแล้ว เขาคอยพรรคเพื่อไทยกลับมาบริหาร ดังนั้นเราเชื่อว่าเรายังครองใจพี่น้องชาวอีสานได้ เมื่อถามว่าสโลแกนเพื่อไทยแลนด์สไลด์ที่ออกมาพูดกันในช่วงนี้ คิดว่าจะทำได้จริงหรือไม่ นายประเสริฐกล่าวว่า เราคิดว่าเราทำได้จริง ส่วนเรื่องภาคอื่นๆ มีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหน นายประเสริฐกล่าวว่าในภาคอื่นๆ เราก็ทำอย่างเต็มที่เหมือนกันทุกภาค เราเชื่อมั่นว่าทุกคนทุกภูมิภาคยังมองว่าพรรคเพื่อไทย เป็นพรรคที่มีอุดมการณ์ทางการเมือง ไม่ได้หวั่นไหวในสิ่งที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะแนวทางการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย ที่มีมาอย่างมั่นคง ไปจนถึงจุดยืนที่ชัดเจน ตนคิดว่ากระแสไม่ได้เกิดที่ภาคใดภาคหนึ่ง แต่จะเกิดทั่วประเทศ แม้กระทั่งในภาคใต้ก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์ได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ